แชร์วิธีขอลดอัตราดอกเบี้ยบ้านจากธนาคารเดิม จะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างทำอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ซึ่งเราก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ไปขอกู้สินเชื่อบ้านมาซื้อคอนโดเนาะและเมื่อเวลาผ่านไป สาม ปีนะคะ เราก็จะต้องมาทำการขอลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็คือ retention นั่นเอง หรือบางคนอาจจะ refinance ก็คือไปยื่นกู้ขอสินเชื่อจากธนาคารใหม่นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะมาขออนุญาตอธิบายสิ่งที่เราเข้าใจเกี่ยวกับ refinance แล้วก็ retention นะคะ ซึ่งการ refinance เนี่ยก็คือการไปยื่นกู้ขอสินเชื่อใหม่จากธนาคารใหม่นะคะ ส่วน retention ก็คือการขอลดอัตราดอกเบี้ยจากธนาคารเดิมนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนาะเราก็จะมาแชร์วิธีการทำ retention นั่นเองค่ะ ซึ่งข้อดีกับข้อเสียของการ refinance และ retention มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ refinance นะคะ ข้อดีก็คืออัตราดอกเบี้ยจะต่ำลงนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกอัตราดอกเบี้ยได้ด้วยนะคะ จากธนาคารไหนที่ให้อัตราดอกเบี้ยน้อยกว่าเราก็ย้ายไปธนาคารนั้นนะคะ แต่ข้อเสียก็คือต้องเตรียมเอกสารที่เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเราเนี่ยยื่นกู้สินเชื่อใหม่เลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมสัญญาใหม่อะไรต่างๆด้วยนะคะ ที่ต้องเสียเหมือนครั้งแรกที่เรายื่นกู้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการอนุมัติค่อนข้างนานกว่าการทำ retention นะคะ มาดูข้อดีข้อเสียของ retention บ้าง retention นะคะก็คือจะไม่เสียเวลายื่นเอกสารนะคะ ก็คือเอ่อจะมีเอกสารแค่ สอง ฉบับเนาะแล้วก็ไปยื่นแล้วก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์แล้วก็รู้ผลแล้วนะคะ ค่าธรรมเนียมก็จะมีแค่เอ่อเป็นค่าธรรมเนียมของเงินกู้ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็อนุมัติเร็วเนาะที่เราบอกว่า เจ็ด วันก็ได้เรียบร้อยแล้ว แต่ข้อเสียก็คืออัตราดอกเบี้ยจะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเราไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ เพราะว่าเราอยู่ธนาคารเดิมเนาะเขากำหนดมาว่าเขาลดได้ให้เท่านี้เราก็ต้องเอาเท่านี้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ตัวเราเองก็เลือกการ retention นะคะ ก็คือการขอลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ จากธนาคารเดิมนะคะ และสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือมีแค่แบบฟอร์มแจ้งความประสงค์นะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของผู้กู้นะคะ เราก็กรอกเอกสารอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็นำสำเนาบัตรประชาชนเซ็นสำเนาถูกต้องแล้วก็ไปยื่นที่สาขาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นการส่งอีเมลก็ได้เนาะแต่ตัวเราเองเนี่ยเราไปยื่นที่สาขาเลย แล้วประมาณ เจ็ด วันนะคะ เราก็ได้อีเมลตอบกลับมาว่าธนาคารเนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยของเราเนี่ยได้เท่าไหร่ จริงเราก็อยากทำการ refinance นะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยระยะเวลาในการเตรียมเอกสารเนาะรวมถึงว่าเราทำงานฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ มันก็เอกสารก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงเนาะในเรื่องของรายได้ที่ไม่คงที่นะคะ มันก็เสี่ยงต่อการที่จะโดน reject ได้ เราก็เลยเลือกที่จะทำ retention นะคะ ซึ่งการ retention เนี่ยจริง ๆ แล้วทางธนาคารก็บอกเราเนาะว่าถ้าเรามีประวัติการส่งเงินที่ดีนะคะ มันก็จะง่ายต่อการยื่นขอลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ใครนะคะที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็มีข้อเสนอแนะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊าย